วันนี้นะคะเราจะทำเมนูขนมหวานไทยให้เพื่อนๆชาวอเมริกาใต้ชิมนี่
เมนูมันเชื่อมที่นี่มันสำปะหลังเขาจะเรียกว่ายูก้า
อ่า โอเค โอ้โอโอ้โอ
นี่ กะทิที่นี่ก็จะเป็นกะทิกล่องนะคะ
yes โอเคโอเค
ทุกอย่างอาหารจะเป็นกล่องหมด
นี่
เพราะว่าเขาถือว่าพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว
เราจะทำเมนู ขนมไทยมันเชื่อมเออของเขาเนี่ยของเขาส่วนมากจะเอาไปทอดเขาเรียกว่ายูก้ามาอันนี้พี่น้อยมาอันนี้พี่น้อยต้นคิดผัวเมียกันก็ต้องคิดเหมือนกันค่ะเขามี spot นะคะเป็น spot ด้วยค่ะอ่ะ you
Y esposo.
เออ you โรยเกลือโรยแบบเชฟดิโรยแบบเชฟจับนิดๆแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออนี่นี่นี่วิธีวิธีโรยเกลืออันนี้เราก็จะเป็นกะทินะคะ
Ok.
พี่น้อยจะเป็นผู้จัดการอีกคนหนึ่งในร้านนะคะ ชอบทำอาหารไทยให้พนักงานในร้านกิน
กะทิแล้วเราก็เอามา
ใจดีมาก
mix เชื่อม
น่ารักมาก
ไอ taste ก่อนนะ
พี่ๆเขาก็จะชอบกินอาหารไทย เพราะว่า
โน่
รสชาติมันหลากหลาย ถ้าจีนมันก็จะจืด แต่ถ้าเผ็ดมากก็จะกินไม่ได้
อีกนิดนึงให้เห็นสิช้าๆไม่ใช่อย่างนี้โรยแบบเชฟอย่างนี้อย่างนี้เออ
เชฟเชฟ ต้นเรื่องน่ารักของเราอยากได้วัตถุดิบอะไรพี่น้อยก็จะหาให้
อย่างนี้อย่างนี้เออ
อืม ยูก้าของเขาก็เหมือนมันห้านาทีของเรานี่แหละแต่จะอร่อยหนึบนุ่ม
ของเขาของเขาคือมัน
มากๆก็เลยเอามาแปลงเป็นมันเชื่อมค่ะ
มันต้มก็จะต้มอย่างเดียวมันทอดก็จะทอด
Oh.
เคี่ยวกะทิได้ที่นะคะ
Taste
เดี๋ยวเราก็จะไปให้พวก
พี่น้อย you taste
Aleluya.
พี่ๆเขาชิม
taste
เดี๋ยวดูก่อนว่าจำชื่อพี่ๆเขาได้ครบหรือเปล่า ตามไปดูกันเลยนะคะ พอกะทิข้นแล้วค่ะ เก็บไว้ราดมัน เชื่อมอ่าคนนี้จะเด็กสุดในร้านชื่อน้องเดนิสค่ะ
Where you come from?
เมื่อก่อนพ่อกับลุงของน้องจะทำงานอยู่ที่ร้าน ตอนนี้กลับกัวเตมาลาไปแล้วค่ะ
อะไรนะ โกเออโกเตมาลาโกเตมาลา
น่ารักมาก ขยันมาก
have this same same อ่ะ
Indio Chapino.
taste taste อ่ะ taste taste
Chapino.
good โกเตมาลา
Guatemala.
Yeah. Where you come from? Honduras. อันนี้ไทยเรียกว่ามันเชื่อม มันเชื่อม
นี่ที่โต้อาจารย์ของเราจะสอนงาน
You say you say มันเชื่อม Yeah, okay.
วันมากที่สุดเลย
Yeah
คนนี้น่ารักสุดเลย Teacher Teacher my teacher
yeah yeah Where you come from?
น้องคนนี้ก็น่ารักมาก ขยันยิ้มเก่ง
Nicaragua. You taste.
น่ารัก
You can say มันเชื่อม มันเชื่อมอ่า Where you come from?
นี่น้องคนนี้ขยันมากๆ มีน้ำใจชื่ออิสเอียนค่ะ
Honduras อ่า เออ taste taste
อีสเอียนอ่า ขยันมากใครทำงานอะไรแล้วถ้าเขาว่าง
taste อ่า
เขาจะช่วยทุกคนเลย ค่ะน่ารักสุดๆ
You say มันเชื่อม อ่า Honduras. You say? Yes, big.
อันนี้ก็น่าจะชื่อวานนะ ทำไม่ได้ แต่น่า รัก
You say มันเชื่อม
ช่วยงานและกินเผ็ดเก่งมาก
Yeah, in Thai.
กินพริกแกงกับเราได้
In Thai, in Thai, very good. Where you come from?
Uh, Mexico.
Mexico.
Yeah.
You taste, you taste.
อันนี้ก็น่ารักสุดๆ ผูกไก่ค่ะแผนกผูกไก่ค่ะ
Oh.
เขาจะมัดไก่เก่งมาก
Okay.
ขายวันละกี่ร้อยกี่พันตัวเขาก็มัดค่ะ
You say มันเชื่อม
มัดทั้งวัน
มันเชื่อม
สุดยอดขยัน
Follow me.
น่ารัก
มันเชื่อม In Thai มันเชื่อม
Mansión, I don't know.
เออ Where you come from? Where you come from? Where you come from? Honduras. อ่ะ
นี่ก็ my teacher ของฉันอีกคนหนึ่งนะคะ
Taste.
ชื่อทิโต้
<laughs>
อืม ซิโต้ มีซิโต้กับทิโต้
Oh. <laughs>
อันนี้จะเก่งภาษาอังกฤษมาก
อ่ะ
เอ่อ น่ารัก ทำงาน ในเอ่อ church
You say in Thai มันเชื่อม
ใจดีมาก
มันเชื่อม
สอนภาษา
อ่า
ส เปนทุกวัน
Where you come from?
El Salvador.
El Salvador. Are you taste?
อันนี้ก็ชื่อกอเรียนะคะ
No, a little bit.
เป็น เอ่อ เอ่อแคชเชียร์
นี่เราให้เพื่อนๆชิม
แกน่ารักมาก
Yes.
อารมณ์ดี
You say in Thailand say มันเชื่อม
โอ้ สุดยอด ได้กินอะไรก็อร่อย
Mancham.
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยหมด
อร่อยไหม
ดูหุ่นสิคะ
อ่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่า อร่อยมาก is a very good.
อร่อยมาก Very good.
อ่า
Very good.
อ่า You say where you come from?
อันนี้จะเป็นลุงสุดค่ะ มารีเซียวไปใหม่ๆก็จำชื่อไม่ได้ชื่อเรียกยากมาก
Where you come from? You can
น่ารัก มากตาแกจะมองไม่เห็น
Where you come from? You country?
แกเหยียบทุกคนค่ะ ชนทุกคนค่ะ ชนเราด้วย
Where you come from?
เหยียบรองเท้า ทุกวันแต่น่ารัก
Where you come from?
ทำได้ทุกตำแหน่ง
Honduras.
ตรงไหนว่าง
Honduras. You say Thai
ตรงไหนขาด ทำ แทนได้หมด
in Thai มันเชื่อม
Manchua.
อ่า Where you come from?
Se va a grabar, se va a grabar para poner.
Where you come from?
Tal vez conseguir trabajo de modelo.
Venezuela. Oh, I have a lady.
อ้าว อันนี้ขยัน
Tal vez conseguir trabajo de modelo allá.
สุด ได้พนักงานดี เด่นพิเศษทุกปี
You say มันเชื่อม in Thai
น่ารัก มากขยันมากมาเรียนหนังสือแล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษด้วย
มันเชื่อมโอ้นี่หล่อที่สุดเลยลูกชายป้า
Maybe work.